สวัสดีครับ สุเสมอมันเสมอมันเครือเก่าผู้มาจากไปก่อนน้ำมูจอมเป็นบาวอีกครับ มันนี่อย่างเงี้ยเนี่ย มันนี่ครับขั้นตอนในการ จำสายไฟนะครับบ่าวเอเอิ้นภาษาบ่าวเอว่าบวกสายนะครับ แต่ว่าภาษาทางการเพิ่นเอิ้นว่าจำเห็นบ่จำสายนะครับเนาะมันนี่ก็มีเทคนิคดีๆนะครับ จากบ่าวเอทีมงานบ้านนาตากล้องตามมาได้ไหมครับตากล้องครับ ขอบคุณบ่าวนิพนธ์คำตะกร้านะครับ ที่ เป็นตากล้องชั้นดีให้กับบ่าวเอนะครับ วันนี้มีเทคนิคดีๆนะครับ พี่น้องเดี๋ยวสีมาทำความเข้าใจกับพี่น้องให้เบิ่งพร้อม รูปหล่อของเรา นะครับ อ่ะพี่น้องหลายคนก็สิว่าเฮ็ดจังใดแม่นบ่ครับเฮามีการทำความเข้าใจของเราเองนะครับ เอาตำรามาเปิด ก็คือจดไว้ พี่น้องเห็นบ่ครับ อันนี้คือ เทคนิคของแต่ละคนซึ่งแตกต่างกันไปนะครับ เขาเอิ้นว่า marker นะครับ ก็คือ mark ไว้ทำความเข้าใจไว้นะครับ ว่า สายนี่คือสายใดแม่นบ่ครับ ในระบบที่บ่าวเอวางไว้นะครับ นี่ดำ ไส้ดำเป็นไฟ หมายไว้นี่คือเหลืองแดงนี่หมายถึงไฟห้องโถง ไฟด้านนอกนะครับ พี่น้องเห็นว่าหมายดำดันอย่างเดียวคือ ไฟภายในห้องนองที่แอลนะครับ ซึ่งกาวนะครับ ซึ่งกาวใส่ร่วมกันได้นะครับ เอิ้นว่า neutral นะครับ neutral ใส่ร่วมกันได้นี่ สามารถบวกสายเข้าหากันเลย แล้วก็กาวกาวจะเป็นสีเหลืองนะครับนะครับ เหลืองใช้ร่วมกันได้นะครับนี่ แบบนี้นะครับ แล้ว สายไฟนะครับเฮา mark ไว้เห็นบ่ครับ สมมุติว่า อันนี้ก็คือเหลืองแดงนะครับ ซึ่งเป็นจุดแยกเฮา mark ไปแล้วปุ๊บอันนี้ก็คือเหลืองแดงเหลืองแดงสองอันนี้จุ่มเข้าใส่กันเลย แสดงว่าอันนี้จะบวกเข้าหากันแม่นบ่ครับ ดำแม่นบ่ครับดำดำก็ต้องบวกเข้าหาดำที่เฮา mark ไว้นะครับ ซึ่งอยู่ตรงนี้นี่เองนี่ ลองเบิ่ง นี่ครับ อยู่ตรงนี้นี่เองดำแม่นบ่ครับพี่น้องสังเกตเบิ่ง นี่ครับดำก็ต้องเข้าหาดำ เหลืองแดงเหลืองแดงก็ต้องมาหาเหลืองแดงอีกนะครับ นี่คือเทคนิคในการ mark สายของเราเองนี่ครับเขาก็ต้องปอกสายเรานี่แหละที่เขาจับคู่กันไป พันเข้าหากันนะครับหลักการในการพันก็คือทำให้แน่นนะครับถ้าพันบ่แน่นมันจะเกิด arc นะครับ สามารถเห็นไฟฟ้าเกิดประกายไฟ เห็นให้ไฟฟ้าไหม้ลัดวงจรได้นะครับ นี่คือ ระบบ safety ต่างๆนะครับขอให้เป็นงานลอยนะครับเนาะ นี่เขาก็สิไล่นะครับ ตอนนี้บ่าวเอมีหน้าที่ที่จะ ไล่ในการจำสายนะครับ สลับปรับเปลี่ยนกันกับบ่าวนิพนธ์นะครับ ผลัดกันขึ้นผลัดกันลงผู้หนึงเมื่อยผู้หนึงก็เซานะครับนะครับ ซึ่งก็ คิดว่าวันนี้เขาก็สิจำถือว่าจะปิด job เลย ปิด job ในการเฮ็ดไฟภายในมื้อนี้ครับพี่น้องครับ นี่แหละครับคือ เทคนิคเนาะพี่น้องเนาะบางคนเพิ่นก็บอกว่าเอาวิธีการต่างๆให้เบิ่งแน่นะครับอ่ะนี่สิทำความเข้าใจ มันบ่ได้ยากครับระบบไฟฟ้านี้บ่ได้ยากครับถ้าถ้าเราทำความเข้าใจกับมันน่ะเป็นระบบไฟฟ้านี่ง่ายมากๆเลยนะครับไฟฟ้านี่ง่ายง่ายอีหลีครับพี่น้องครับ ง่ายก็สร้างอิฐสร้างปูนอีกสร้างอิฐสร้างปูนเพิ่นก็ยังว่าได้ใส่เหียใส่แฮงนะครับแต่ว่าสร้างไฟฟ้าได้ใส่แฮงหน่อยแต่ว่าส่วนมากก็คือต้องใช้ความคิดในการวางแผนนะครับเนาะอ่า วันนี้คือเอาเทคนิคให้พี่น้องเขาเบิ่ง นำกันนะครับ สำหรับบรรยากาศมื้อนี้ครับก็ รู้สึกว่าครึ้มจังหน่อยนะครับครึ้มครึ้มนะครับบรรยากาศครึ้มครึ้ม พัดกันขึ้นพัดกันลงนะครับบ่าวเอ ลงบ่าวเอขึ้นบ่าวนิพนธ์ลงนะครับ สลับปรับเปลี่ยนกันโอ้ยเป็นได้แนวไล่สดในพี่ให้น้องเขาเบิ่งมือแรงถ้าเบิ่งเด้อทั้งช่องแม่ปิ่นน้องทีแอลบ่าวนิพนธ์คำตะก้านะครับรอชมนะครับเด้อพี่น้องครับเอา เดี๋ยวบ่าวอีกอ่ะ สิรวบรัดขั้นตอนให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเห็นงานให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนำกันครับ
โอ้ เลิกการเลิกงานบ่ไอ้นี่ จังได
โอ้ยเดี๋ยว
๋
ปิดจบปิดจบ
แล้วล่ะบ่นี่
สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้ว
ฮะ
ดันให้มันแล้วเมื่ออื่นสิเขาจะได้เห็นน้องอื่นครับ
แม่นบ่
จะได้เฝ้าเห็ดเฝ้าแล้วตัวหน่อยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ระบบไฟเสร็จเรียบร้อย
ต่อเฮากินข้าวแลงตัวบัดนี้พี่นางเห็นได้กินแล้วแล้วตัว
มา
อ๊อปอ๊อปอ๊อปปิดจ็อบโอ้
โอ้โห ปิดจบแล้วครับ
ต้องหาไปปิดหูตัวละ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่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 
หูนั่นน่ะ
ปิดไฟก่อน
หูนั่นเดี๋ยวค่อยปิดหูน่ะ
โอ้ยขาสั่นดีๆเลย เมื่อนี้ครับ แต่เศร้าจนค่ำมับ
แล้วปิดจ็อบ
ครับ
นี่เก็บทำความสะอาดเก็บของ
ยัง
อ่ะ
ตอนนี้การเรียบร้อยแล้ว
นี่ เสร็จแล้วครับ
จุดหนึ่ง
ไฟห้องกัน ปิดบล็อกเรียบร้อย
พอดีหิวเข่าลงมาวันนี้พี่ได้ให้มันกินไปให้ยังไง
นะ อันนี้เขาต้องถิ่มไว้จังซี่นะครับเพราะว่าถ้าเขาบุผนังกัน ถ้าบุผนังแล้วเขาจังสิ อ่า
เรียนบวก
ค่อยสิเอากล้องมาใส่ได้
แต่ว่าเขาบอกว่าฉลาดใจได้เปล่า
ฮะ
มืออื่นส่วงเสา เขาต้องเช็คไฟซะก่อน
เทสป่ะ
เทสซะก่อนอย่าเป่าเขาเขาจะเป่ามันใจเจ้าของมากเกินไป
มารอบขอบ อ่า
เขาต้องเอาปลั๊กเอายังบวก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 มึง
นั่นวะเพื่อเอาเพื่อเอานิวตันไปเป็นกาว
มาท้ามันปิดแล้ว แมนปิดแล้วนี่ว่าได้แก้ไขว่าได้
เอาไฟไปเป็นนิวตัน
ครับ เดี๋ยวเขาต้องทดทดลองกันเสาเสาหนึ่งส่งไปเขาก็จังเก็บทำความสะอาดเลย
โอเค
เนาะเอาไปพี่น้องครับมากินข้าวน้ำกันซะก่อน พี่นั่งกินยังไม่ทานนะสิพาไปเบิ่งเมนูครับ มา หลังจากที่ เขา เฮ็ดเวียกเสร็จครับเมนูที่บอยว่ามีหยังครับพี่นาง
มีก้อยเห็ดขม
โอ
สวัสดีครั้บสวัสดี
สวัสดีครับ
แล้ว
ครับ
อีกครั้ง
ก็ ต้มไก่
ต้มไก่ใส่สมุนไพร
<coughs> อีหลีนะ อีเขียวใบมอนป่ะ
สมุนไพร
พี่ล่ะสวัสดีค่ะไทยไหม
สวัสดีครับ
โอ้มันนี่อบอุ่นคือเก่าครับพี่น้องครับ เมนู
น้าเขายัง
แกงเห็ดโอ้เห็ดแต่ต้มไก่ใส่เห็ด นี่ครับอ่ะ
ต้มไก่ใส่เห็ดเฟืองเฮานี่ล่ะ
ครับ บรรยากาศอบอุ่นเช่นเคย
ผมครับผมครับ
ไป ไปล้างมือก่อน พาพี่น้องมาเบิ่งเมนูเอา
นะครับ นี่ก้อยเห็ดขมอ่ะนี่
ใส่ครับ
นี่ก้อยเห็ดขมแน่นี่
นี่พุดะ
เห็ดยุโคเห็ดขมหรือเห็ดยุค่า
เพิ่นเก็บไว้ตั้งแต่ช่วงฝนไหม้พุดะ
อ่าอันนี้ไปเก็บอันนี้เด้ไปเก็บไม่เด้
เก็บไหม้บ่ บ่อ๋อมันออกอีกอยู่บ่
ไปเก็บ ไปเก็บหลังบ่เองมาบ้านเด้
โอ
เออ้บ่บ่เอมาบ้านแม่งบ่เอเมือนำเด้
แมนแมนแมนว่าเอ็นออกกลับบ้านไปปันพี่ไปน้อง
โอ้แสบแล้ว
แล้วก็ไปเก็บอีกรอบนึง
ต้มยำไหนแสบยำนั้น
ครับ เอาเอาเอากินก่อนกินก่อนไปล้างมือกัน
มัน
นั่งลง
รสชาติกลมกล่อมเลยจ้ะ
<laughs> โอ้ฮ้อนครับพี่น้องครับบรรยากาศฮ้อนแห้งครับ
รีบ
อบอุ่นครับอบอุ่นเช่นเคยนะครับบอเอกา
การกินเลย
อามตามละวางแผนระบบไฟฟ้าอามตามนะครับพี่น้องถามว่านอนใส่เอ็นป่ะครับพี่น้องเสียวว่าบอเอเจ้ามานี่พี่นางกับ ไอ้เจ้าได้สิบ่ได้น้องจักเทียสั่นนะ ต้องบอกให้พี่น้องทราบว่าเปิดโอกาสให้แล้วครับมีห้องส่วนตัวแล้วนะครับนี่ว่าเอมีห้องส่วนตัวเจ้าของพอเด้ไอ้ไส้เฮ็ดไว้ให้พุ่น นะครับ
งาน
ไอ้ครับ พี่นางก็อยู่อีกห้องหนึ่งส่วนตัวพี่น้องเพิ่นแซว เลยสิบ่ได้ร้านอีกเจ้าสั้นเพิ่นว่า มีมีโอกาสมีโอกาสครับ บัดนี้หลังจากกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วครับรีแลกซ์ร่างกายนะครับโดยที่ จะ เล่นน้ำตรงนี้นะครับกินข้าวกินน้ำแล้วก็สิมา ลงตรงนี้ละให้พี่ให้น้องเขา ได้เบิ่งน้ำกันได้สดชื่นน้ำกันครับพี่น้องครับที่แรกวางแผนว่าจะให้ตรงนี้เป็น สระเลี้ยงปลานะครับแต่ในแผน เปลี่ยนแปลงไปก็เลยต้องกลายเป็นสระว่ายน้ำ เล็กๆนะครับ โอ้อะ กินข้าวกินน้ำอบอุ่นครับพี่น้องโอ้บรรยากาศนะครับอบอุ่นเช่นเคยนะครับ พี่น้องกะพี่นางบ่าวเอเพิ่นปล่อยคลิปหยังมื้อนี้เพิ่นไปรีกินหยังอยู่ท้ายสวนพี่น้องจังตามไปเบิ่ง
ตำข้าวปุ้นมื้อนี้
เออพี่น้องจังตามไปเบิ่งเด้อเพิ่นมีสูตรเด็ดในการตำข้าวปุ้นพร้อมแล้วก็เพิ่นกินแซ่บๆให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งพร้อม
บ่ได้จำให้พี่น้องเบิ่ง
บ่ได้ตำบ่
แม่
บ่เอ้าพี่น้องจังไปจอบเบิ่งเพิ่น
ไปชมบรรยากาศนี่พุ่นล่ะ
ครับ ครับพี่น้องพี่น้องเบิ่งคลิปนี้จบแล้วไปเบิ่งบรรยากาศท้ายสวนน้ำพี่นางบ่าวเอครับอยู่ช่องแม่ปิ่นน้องทีแอลเสร็จแล้ว พี่น้องจังตามไปเด้อนะครับ ถือว่าตอนนี้ครับระบบไฟสับเสร็จเรียบร้อยนะครับพระเขาพระนามเขาพี่นางหาไปถาแล้วว่าดีใจครับดีใจที่ เส้นทางในการเดินทางมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่จนฮอดตอนนี้ก็ระยะเวลากับประมาณ หกเดือนแล้วนะครับหกเดือนที่มาเที่ยวกลับบ้านแน่เที่ยวมาตรงนี้แน่นะครับก็ถือว่าเป็นความสำเร็จความภูมิใจของบ่าวเอพร้อมบ่าวนิพนธ์นำครับที่ซอยกันคนละไม้คนละมือนะครับรวมกันสานต่อนะครับรวมกันเฮ็ดถือว่าเป็นการฝึกประสบการณ์วิชาชีพพร้อมเป็นการฝึกประสบการณ์นะครับถ้าหากมือหนึ่งเขา บ่มีเวียกบ่มีการบ่มีงานเฮ็ดนะครับเกิดว่าช่วงวิกฤตต่างๆเฮ็ดให้เฮาบ่มีเวียกบ่มีงานเนาะครับเนาะ เฮาก็สามารถไปเฮ็ดงานในการก่อสร้างได้คิดว่าน่าสิสิเฮ็ดได้ครับไอ้กับน้องสองคน คิดว่าน่าสิเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับบ่าวเอกกับบ่าวนิพนธ์คำตะกาครับขอขอบคุณหลายๆครับขอบคุณส่งมอบบรรยากาศอบอุ่นฝากพี่ตัวน้องนะครับพร้อมเสียงดนตรีม่วนๆนะครับเนาะที่เอาให้เบิ่งในบรรยากาศในการเฮ็ดงานครับคลิปนี้ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดีครับ
เงินพักกันเฮ็ดไฟแล้ว
ขอให้ฝันดีครับสวัสดีครับ
เอาคิดฮอดคิดถึงเราจะไปเยี่ยมมายามบรรยากาศใน location นะเห็นเบาพุ่มเพิ่นเอาลงเห็น